ครับ อันนี้ก็จะเป็น ทหารไทยรักชาติยิ่งชีพศาลวีรชนนะครับ ซึ่งทางพิพิธภัณฑ์ได้ก่อสร้างเอาไว้ นะครับ นี่ก็ยังมีเกี่ยวกับพวกพิพิธภัณฑ์เพชรพลอยอะไรต่างๆแต่บอกว่าเดี๋ยวเดินตามลูกศรไปก่อนนะครับ ลูกศรด้านนี้ไป เราเดินตรงไปครับเขาบอกให้เดินลงชั้นล่างก่อน เขาบอกว่า กรุณาเดินตามลูกศรที่อยู่ที่พื้นตรงไป และเริ่มต้นที่ชั้นล่าง เชิญแล้วนะครับให้บอกไว้ นี่คือภาษาอังกฤษนะที่บอกไว้ จะมีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษให้กับชาวต่างชาติและชาวไทยที่เดินมานะครับ ไปเราไปเดินดูข้างล่างกัน เขาบอกว่ากรุณาเดินตามลูกศร อันนี้ยังไม่ต้องเดี๋ยวเราเดินตามลูกศรไปก่อนมีตามลูกศรบอกทั้งหมดเลยนะครับ ข้างในนี้ค่อนข้างจะเงียบสงบนะครับเพราะว่า นักท่องเที่ยวค่อนข้างจะบางตา ในนี้ทั้งหมดก็จะมีเป็นภาพจำลองมีศาลเป็นที่เคารพสักการะ นะครับ เดี๋ยวเรามาสักการะ เขาบอกว่าเป็นศาลเจ้าแม่ แสนหวีนะครับ สาธุสาธุสาธุกราบสักการะครับ อันนี้ก็จะเป็นโมเดลนะครับในบริเวณ ที่ก่อสร้างแล้วก็ที่พัก ของทหาร ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองจะเป็นโมเดลเดินไปดูด้านหน้าเนี่ย เขาบอกว่าไง เขาบอกว่าเป็นแผนผังอาคารการก่อสร้างสะพานข้ามน้ำแควของกองทัพญี่ปุ่นในสมัยสงครามโลกครั้งที่2เมื่อปีพุทธศักราช 2485 นะครับก็จะมี สะพานแห่งแรกที่กองทัพญี่ปุ่นใช้แรงงานเชลยศึกก่อสร้าง เมื่อเดือนพฤศจิกายน 2485 แล้วเสร็จเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2486 ซึ่งใช้ระยะเวลาเพียงแค่1ปีนะครับซึ่งเมื่อตอนต้นรายการที่ผมได้บอกแล้วว่า ครั้งนั้นมีวิศวกรของชาวญี่ปุ่นนะครับได้บอกไว้ว่าการสร้างสะพานแห่งนี้ต้องใช้เวลาอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า 5-10 ปีโดยประมาณนะคร่าวๆอาจจะจำผิดหรือจำไม่ผิดยังไงต้องขออภัยตรงนี้ด้วยนะครับแต่ ทหารพระจักรพรรดินะครับในผู้นำของทหารพระจักรพรรดิในตอนนั้น มีดำริและก็สั่งการมาว่าการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำแควหรือทางรถไฟสายมรณะแห่งนี้ จะต้องใช้เวลาเพียงแค่1 ปีเท่านั้นให้แล้วเสร็จ นะครับ แล้วก็ครั้งที่2นะกองทัพญี่ปุ่นก็ได้รื้อถอนชิ้นส่วนของสะพานข้ามน้ำแควเพราะว่าอินโดนีเซีย โดยเรือบรรทุก ต่างๆนะครับเข้ามา โดยบรรทุกเรือเดินทะเล นำมาสร้างเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2486 และเสร็จเมื่อเดือนกันยา พุทธศักราช 2486 เช่นเดียวกันนะครับใช้เวลาก่อสร้างเพียง 7 เดือนเท่านั้นนะครับโดยใช้แรงงานเชลยศึกทั้งหมด และเครื่องทุ่นแรงในขณะนั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆแล้วกันนะครับว่ามันเป็นมายังไงอะไรยังไง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเส้นทาง เดี๋ยวเราไปดูข้างในต่อครับ ครับอันนี้ก็จะเป็น กองทัพญี่ปุ่นที่ใช้รถตู้นะครับในการ กักขังหรือบรรทุกเชลยศึกมาเพื่อใช้แรงงานที่จังหวัดกาญจนบุรีนะ อันนี้จะเป็นตู้รถไฟจริงๆนะท่านผู้ชม ไม่ใช่ ของจำลองนะเป็นเครื่องจริงทั้งหมดเลยนะครับแต่หุ่นเราเป็นหุ่นจำลองแต่ตัวรถไฟนะไม่ใช่จำลองนะเป็นตัวจริงทั้งหมดนะครับ นะนี่คือสถานที่จริง แล้วก็รถไฟจริงเลยในการบรรทุก นักท่องเที่ยวไม่ใช่เป็นการบรรทุกนักโทษ เพื่อมาใช้แรงงานที่จังหวัดกาญจนบุรีในการสร้างทางรถไฟสายมรณะแห่งนี้นะครับทั้งหมดตรงนี้ก็จะมีบาร์โค้ดต่างๆเดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆกันเนื่องจากตอนนี้ฝนเริ่มลงนะ ต้องระมัดระวังนิดนึงเขาบอกว่ารายการที่ออกอากาศทางเพจต่างๆก็จะมี ใครที่เข้ามาชมสามารถที่จะสแกนดูได้นะครับตามบาร์โค้ดต่างๆในบริเวณนี้ทั้งหมดนะครับ ในส่วนต่อมาก็จะเป็นอันนี้น่าจะเป็น ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นโรงพยาบาลนะครับ น่าจะเป็นโรงพยาบาล ของเชลยศึกทั้งหมดนะฮะ ก็จะมีหมอ ประจำอยู่นะครับแล้วก็จะมีนักโทษ นะครับนี่คือการจำลองระหว่างนักโทษที่นอนเจ็บป่วย ทำการรักษานะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งเขาบอกว่าที่เห็นตรงนี้เป็นสมอเรือเอี้ยมจุนที่กองญี่ปุ่นที่เป็นที่กองทัพญี่ปุ่นนะครับ ใช้บรรทุก อุปกรณ์ในการสำรวจเส้นทาง รถไฟ ไปด่านพระเจดีย์3องค์ ออกประเทศพม่าและอินเดียนะครับ โดยทางแม่น้ำแควน้อย จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ หลายๆอย่างหลายๆชิ้นหลายๆสิ่งนะครับ ก็ยังเก็บรวบรวมไว้เป็นประวัติศาสตร์ ทั้งหมดเลยนะฮะณพิพิธภัณฑ์ JEATH War Museum แห่งนี้ ซึ่ง museum แห่งนี้จะเป็นของเอกชนนะครับ บอกเลย บอกไว้ก่อนนะท่านใดที่จะมานะครับ ซึ่งเอกชนค่อนข้างจะเก็บ ไว้ได้ดีนะครับ รวบรวมหลักฐาน รวบรวมสิ่งของต่างๆเดี๋ยวเราไปดูกัน อันนี้ก็จะเป็น ที่เห็นนะครับ จะเป็นกระทะหุงข้าว เลี้ยงเชลยศึกและแรงงานกรรมกรที่ค่ายท่ามะขาม ซึ่งเป็นค่ายลำดับที่6นะฮะณที่แห่งนี้ของกองทัพญี่ปุ่นในการสร้างสะพานข้ามแม่น้ำแควใช่ไหมฮะ นี่คือกระทะ หุงข้าว อันนี้คือกระทะจริงๆนะครับ เก่ามาก นานมากเห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นล้อ ของรถไฟ ซึ่ง ตอนนั้นที่สร้างรถไฟชั่วคราวไปแล้วนะครับ รถไฟยังวิ่งไม่ได้ ก็จะมีเป็นรถโยก รถเหมือนรถลำเลียงมากกว่านะครับ ในการ ใช้ไม้ค้ำถ่อและค้ำรถไปข้างหน้า อันนี้ก็จะเป็น จักรยาน3ล้อสมัยสงครามโลกครั้งที่2เช่นเดียวกันนะครับ ณ ค่ายบ้านท่ามะขามที่ใช้กันในสมัยนั้นนะครับ อันนี้มีอยู่จริงนะครับ บอกให้ ลองดูนะครับ เป็นของจริงทั้งหมดนะครับ ที่วางนี้ มีเศษอะไรต่างๆเยอะแยะมากมาย ซึ่งเราก็ไม่รู้นะครับ ว่ามีอะไรบ้าง เห็นไหมจะเขียนป้ายไว้เลย จักรยาน3ล้อสมัยสงครามโลกครั้งที่2นะค่ายบ้านท่ามะขามจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปชมข้างในต่อครับ นี่ก็คือรถจี๊ป ในสมัยสงครามโลกครับ ในสมัยที่ทหารพระจักรพรรดินะครับ ใช้ เป็นการเคลื่อนย้ายใช้ขับรถ ในสมัยสงครามโลกครั้งที่2นั้น เขาบอกว่าเป็นรถจี๊ปในสมัยสงครามโลกครั้งที่2ที่ค่ายท่ามะขาม บริเวณแห่งนี้นะครับ ซึ่งนายทหารของญี่ปุ่นหรือนายทหารของพระจักรพรรดินะครับ ได้ใช้กัน นะครับ เรามาดูกันครับ อันนี้ก็เพื่อความสมจริงนะครับ ก็ได้เอาทหารญี่ปุ่น แล้วก็พลขับ ทำเป็นหุ่นขึ้นมานั่งบนรถนี้ด้วย ทำให้เราได้เห็น ถึง ประวัติศาสตร์ทำให้รำลึกถึงเมื่อในครั้งยังอดีตนะครับ ที่ทหารญี่ปุ่นได้ยกพลขึ้นบก และมาทำสงครามกับทั่วประเทศรวมไปจนถึง มาที่เมืองกาญจนบุรีเพื่อที่เข้าไปโจมตีทางพม่าและไปประเทศอินเดียนะครับ โดยการใช้เส้นทาง จังหวัดกาญจนบุรีเส้นทางท่ามะขามนะครับ ข้ามและมาสร้างทางรถไฟสายมรณะข้ามสะพานแม่น้ำแควไปยังประเทศพม่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับบอกว่าเป็นมอเตอร์ไซค์สมัยสงครามโลกที่2ทหารญี่ปุ่นใช้เป็นยานพาหนะในการเดินทางระยะสั้นระหว่างค่ายทหารและก็ในตลาดเมืองกาญจนบุรีนะครับ ซึ่งค่ายทหารในนี้ตำบลท่ามะขามครับกับในตัวจังหวัดในตัวเมืองกาญจนบุรีก็ห่างกันประมาณ 4-5 กิโล นะครับ ประมาณนั้นโดยประมาณนะครับ 5-6 กิโลโดยประมาณ ก็ใช้มอเตอร์ไซค์คันนี้นะครับ ในการเดินทาง อันนี้ก็จะเป็นนายทหารของญี่ปุ่นนะครับ กับ ลูกน้องหรือพลขับพาไป เห็นไหมครับ ทุกท่านเห็นไหมครับ ชัดไหมเอ่ย อันนี้มันอยู่ในกระจกนะฮะค่อนข้างจะสะท้อนนิดนึง อันนี้ก็จะเป็น โต๊ะ ทำฟันนะครับ ในสมัยสงครามโลก เขาบอกว่าเป็นเครื่องทำฟันสมัยเก่านะ ไม่แน่ใจว่าจะสมัยสงครามโลกด้วยหรือเปล่า เห็นว่าติดป้ายไว้นะครับ เป็นเครื่องทำฟันสมัยก่อน เห็นไหม คล้ายๆกับปัจจุบันเลย แล้วก็ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะ แต่ก็ให้ดูความ เก่านะครับ หลายสิบปี อาจจะเป็นร้อยปีแล้วก็ได้มั้งครับ ชิ้นส่วนอย่างนี้ มาครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อดีกว่า ครับ นี่ก็จะเป็น รถยนต์ นะครับ คันหนึ่งเหมือนกับเป็นรถเต่าฮะ รถยนต์สมัยโบราณ นั่นคือสมัยโบราณจริงๆนะครับ ซึ่งเป็นรถยนต์ที่ใช้ในสมัยสงครามโลกครั้งที่2 Car Use Driving WW2 นะครับนะ นี่ถ้ามากลางคืนก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับ คนเดียว นี่จะเป็นพิพิธภัณฑ์ค่อนข้างจะเงียบมากเลยนะ นี่ก็จะเป็น หมวกทหารนานาชนิดนะในสมัยสงครามโลกครั้งที่2และก็สงครามเวียดนามด้วย อันนี้ทาง พิพิธภัณฑ์ JEATH War Museum ก็ได้เก็บรวบรวมเอาไว้นะฮะให้เราได้ดูได้ศึกษา แล้วก็เห็น ทั้งของเก่าใหม่ของปัจจุบันที่มีอยู่นะครับ ที่เห็นอยู่ด้านหน้าของเรานี้นะครับก็คือ เรือ ลำเลียงเชลยศึกสงครามที่ป่วยเป็นไข้ป่านะครับหรือไข้มาลาเรียซึ่งครั้งที่แล้วที่เคยเล่าให้ฟังครับ ประเทศไทยนะครับโดยเฉพาะจังหวัดกาญจนบุรี จะแรงมากครับคือคนที่เข้ามาอยู่แล้วเนี่ยจะเป็น ไข้โดยส่วนมากจะเป็นไข้ป่า โดยที่ยุงกัดนะครับเป็นมาลาเรีย แล้วก็ยุงในสมัยก่อนเนี่ยค่อนข้างจะแรงมากแล้วก็ไข้ป่าในสมัยโบราณเนี่ยค่อนข้างจะหนักมากนะครับ เลยทำให้ผู้คนหลายคนเนี่ย เข้ามาอยู่ที่นี่หรือแม้แต่เชลยศึกก็ตามเป็นป่วยเป็นไข้มาลาเรียแล้วก็ ถูกนำส่งโรงพยาบาล ซึ่งเมื่อนักโทษนะครับที่ป่วยเป็นไข้ป่าหรือไข้มาลาเรียแล้วเนี่ย ก็จะมีการลำเลียงไปยังที่บ้านเขาปูนนะครับซึ่งจะ เป็นบ้านที่ อยู่อีกฝั่งหนึ่งของทางสะพานข้ามแม่น้ำแควตรงนี้นะครับซึ่งมีโอกาส พี่จะพาไปเที่ยวในบริเวณนั้นนะครับแต่นี้เราก็ได้เห็นเรือนะครับเป็นเรือลำเลียงผู้ป่วยที่เป็นไข้มาลาเรียนะครับนำส่งโรงพยาบาลสนามที่บ้านเขาปูนนะครับ นี่จะเป็นตัวเรือลำเลียงนะครับนี่จะเป็นเรือจริงนะครับเป็นเรือที่ทาง พิพิธภัณฑ์ได้รวบรวมเก็บเอาไว้ให้พวกเราได้ชมกัน นะครับ สวยงามครับ บอกได้เลยว่าสวยงามมาก แต่ก็แฝงไปด้วยความโหดร้ายซึ่งเรือลำนี้เราก็ไม่รู้นะครับว่า ได้บรรทุก นักโทษ หรือว่าเชลยศึก ที่ไปรักษา ไม่ทราบว่าแต่ละคนเสียชีวิตบนเรือลำนี้บ้างหรือเปล่านะครับ ก็ขอไว้อาลัยนะครับสำหรับผู้ที่เสียชีวิตบนเรือลำนี้นะฮะ ต่อไปก็จะเป็น ที่เก็บอุปกรณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นหมวกเสื้ออะไรไหมฮะเสื้ออันนี้เป็นเสื้อเหมือนครั้งที่แล้วนะครับที่เราไปที่วัดใต้เป็นพิพิธภัณฑ์ JEATH War Museum ของวัดชัยชุมพลสนามสงครามนะครับก็จะมี1ตู้มีเสื้อ ของทหาร นะครับ อันนี้เราก็เห็นกันใกล้ๆนะจะเป็นตู้โทรศัพท์ อันนี้ก็จะเป็นเครื่อง พิมพ์ดีดสมัยก่อน นะเครื่องที่เห็นด้านหน้านี้ก็คือเครื่องพิมพ์หนังสือ ที่ทหารญี่ปุ่นใช้พิมพ์ใบปลิวและแจกเอกสาร ต่างๆในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนี่คือเครื่องพิมพ์นะ เครื่องพิมพ์สมัยสงครามโลก ไว้พิมพ์ใบปลิวแจกจ่ายให้กับพวก ทั่วๆไปได้รับทราบข่าวสารของทหารญี่ปุ่นกันนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม อันนี้ ยังไม่ถึงครึ่งนะครับของการเดินทางมา พาชมพิพิธภัณฑ์ สมัยสงครามโลกครั้งที่2 JEATH War Museum ที่ ใกล้บริเวณสะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันต่อนะครับ มีอีกมากมายเยอะแยะหลายอย่างที่ จะพาทุกท่านไปชมกัน ไปชมกันครับ ในห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่เก็บรวบรวมจักรยานนะครับ ในสมัยสงครามโลกครั้งที่2จะเป็นจักรยาน น้ำมัน แล้วก็เป็นจักรยานที่ปั่น ด้วยมอเตอร์ แล้วก็ใช้น้ำมัน แล้วก็วิ่งได้นะครับนะฮะ อันนี้จะเขียนไว้นะฮะ Japanese นะครับ ในสมัย ที่ญี่ปุ่นนำมาใช้ในประเทศไทยนะครับ ในที่จังหวัดกาญจนบุรีของเรา เห็นไหมครับ นี่จะเป็นเรืออีกลำหนึ่งนะครับ เป็นเรือน่าจะเป็นเรือลำเลียงเช่นเดียวกัน ก็จะมีเครื่องอยู่ตรงกลางนะครับเก่ามากนะครับ เช่นเดียวกันนะเขาบอกว่า เรือที่นายทหารญี่ปุ่นใช้เป็นพาหนะลี้ภัยทางลำน้ำแควน้อย สู่ประเทศพม่าภายหลังที่องค์จักรพรรดิทรงประกาศ ยอมแพ้สงครามอย่างไม่มีเงื่อนไข อ๋อ อันนี้คือเรือ ที่นายทหาร ของพระจักรพรรดินะครับ ในกรณีที่ว่า ทางญี่ปุ่นโดนลูกระเบิดไป2ลูก ซึ่งเป็นระเบิดปรมาณูของอังกฤษของประเทศอเมริกานะครับ ก็คือลงที่นางาซากิ1ลูก แล้วก็ลงที่ฮิโรชิมาอีก1ลูกนะครับ เลยทำให้พระจักรพรรดิในสมัยนั้นนะพระจักรพรรดิญี่ปุ่นนะ ยอมแพ้ แล้วก็ ทำให้นายทหารญี่ปุ่น ทั้งหมดนะครับ ต้องหนีภัยออกจากจังหวัดกาญจนบุรีโดยใช้เรือลำนี้นะครับ เป็นพาหนะ ในการลี้ภัย ซึ่งออกไปทางลำน้ำแควน้อยสู่ประเทศ พม่าภายหลังจากที่องค์พระจักรพรรดิทรงประกาศยอมแพ้สงครามอย่างไม่มีเงื่อนไขนะฮะแล้วก็ให้ทหารญี่ปุ่นทั้งหมดวางอาวุธนะครับ และยอมแพ้โดยไม่มีเงื่อนไขทั้งหมดเลยนะครับ นะครับนี่ก็เป็นอีก จุดหนึ่งนะครับที่ทางพิพิธภัณฑ์ได้ติดป้ายไว้บอกว่าชมรายการที่ออกอากาศอธิบายเรื่องราวและแนะนำให้ทุกท่านที่ต้องการจะชมรายการต่างๆที่ทาง พิพิธภัณฑ์แนะนำนะครับ สแกนได้ที่ QR code นี้นะครับก็จะบอกให้เห็นทั้งหมดเลยนะครับว่า ประวัติศาสตร์ความเป็นมาอะไรต่างๆจะเป็นอย่างไรซึ่งเดี๋ยวทางแม่ตุ่มเองได้ถ่ายเก็บไว้แล้วเดี๋ยวเราไปเปิดดูที่บ้านนะครับไปสแกนดูที่บ้านว่าเป็นยังไงบ้างอันนี้ก็จะเป็นสมอ เรือเดินสมุทร ที่บรรจุชิ้นส่วนของสะพาน จากประเทศชวาเพื่อนำมาประกอบที่สะพานข้ามแม่น้ำแคว ในสมัยสงครามโลกครั้งที่2อันนี้เป็นสมอของเรือเดินสมุทรนะครับที่ ขนเหล็กขนอุปกรณ์ต่างๆจาก ประเทศชวามาเพื่อ ประกอบและก็สร้างทางรถไฟสายมรณะแห่งนี้นะครับ เห็นไหมฮะดูมันใหญ่มาก นี่สมอของเรือเดินสมุทรนะครับ ไปเราไปชมข้างในต่อครับ